รู้สึกว่าจะมีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับการเปิดตัวเกมอย่าง Solo Leveling Arise กันนะครับผมหลายท่านเนี่ยก็บอกวันมาชัดเจนแล้วนะว่าจะเปิดช่วงนี้ประมาณนี้ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับแต่หลายท่านก็ยังมองว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเปิดช่วงเมษายนก็ได้เพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงฤดูร้อนไปเลยนะครับผมแต่หลายท่านเนี่ยก็อาจจะยังคงไม่รู้นะครับว่าในช่วงเกมเปิดแล้วเนี่ยเราจะต้องเล่นตัวไหนเลือกตัวละครยังไงแล้วก็มีแนวทางในการเล่นเนี่ยแบบไหนบ้างเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของพวกรูปแบบการเล่นแล้วก็ในส่วนของข้อมูลต่างๆเนี่ยที่ทางตัวเกมเนี่ยทยอยปล่อยออกมาให้ดูด้วยนะว่ามีอะไรเนี่ยที่เราควรรู้และมันก็น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมีบอกแน่นอนนะก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะเราไปพูดกันในส่วนของเรื่องที่ทุกท่านเนี่ยอยากจะทราบกันมากเลยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันออกแบบมาประมาณไหนเราต้องเล่นยังไงกันบ้างนะครับเรื่องของตัวเกมเท่าที่ลองดูจากในคลิปแล้วเนี่ยที่เขาปล่อยออกมาให้เราได้ชมกันนะครับตัวเกมเนี่ยจะออกแนวแบบประเภทเป็นคล้ายๆแบบตะลุยด่านเน้นเก็บเนื้อเรื่องตาม stage ไปนะครับก็คือจะมี หนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง แต่ก็คิดว่าน่าจะมี quest รองให้ทำนะครับก็คือเข้าไปตีบอสเพื่อเก็บของรางวัลต่างๆตามรายสัปดาห์อะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆที่เราจะเล่นกับคนอื่นได้เช่นพวก พี วี พี เรื่องพวกนี้อันนี้ก็คร่าวๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะอิงตามมังฮวาอย่างเดียวเลยนะครับก็ไล่ตั้งแต่ตอนที่ซงจินอูเนี่ยอยู่ในระดับ rank E แล้วก็ไป Double Awake เข้า dungeon gate ไปตีบงตีบอสอะไรพวกนี้นะครับไล่ไปจนถึงระดับ S เลยอันนี้ก็ต้องตามเนื้อเรื่องนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเอาตามหลักแล้วนะครับมันก็น่าจะต้องมีพวกของรางวัลต่างๆที่เราสามารถเก็บสะสมได้นะแต่เท่าที่เดาแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บดาวซะมากกว่านะครับอย่างเช่นแบบว่าเก็บครบสามดาวในช่วง stage นี้แล้วก็จะได้รับของรางวัลอะไรพวกเนี้ยแต่อาจจะมีเงื่อนไขบ้างบางส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำจัดบอสภายในระยะเวลาสองนาทีหรือแม้กระทั่งแบบเงื่อนไขห้ามตายหรือว่าเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้แหละครับก็คงจะมีตั้งเงื่อนไขไว้เพื่อให้เราเก็บเรื่องของดาวเนี่ยให้ครบตามด่านแล้วก็จะได้ของรางวัลต่างๆไปด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าในส่วนของข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีจริงอยู่บ้างนะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ฟันธงนะว่าจะมาจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามดูตอนเกมเปิดอีกทีนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของรูปแบบตัวละครนะครับที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีหลายตัวมากๆเลยนะก็จะมีไล่ตั้งแต่ระดับ rank R เอส อาร์ ไปถึง เอส เอส อาร์ นู่นเลยครับเรื่องของตัวละครนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้า ตัวละครด้วยกันแต่ประเด็นคือเราเนี่ยสามารถใช้ตัวละครในการลงด่านเนี่ยแค่หนึ่งตัวละครเท่านั้นนะครับไม่สามารถสลับได้ในระหว่างที่ต่อสู้กับพวกบอสในการลงด่านไปแล้วนะถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนตัวละครจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนตอนก่อนเริ่มด่านไปเลยพอถึงเวลาลงไปปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนตัวไหนได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะใช้ skill ของเพื่อนได้เท่านั้นเองนะครับก็คือแบบว่ากดเรียก ตัวละครที่เราต้องการใช้ปุ๊บแล้วก็เข้ามาช่วยโจมตีแค่นั้นเอง พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วในเรื่องของตัวละครนะนะ ตัวละครที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ผมเชื่อเลยว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยทุกคนน่าจะต้องเลือกกันอยู่แล้ว ก็คือซงจินอูพระเอกของเรื่องนั่นเอง หลายคนเนี่ยก็คงคาดหวังไว้ว่าตัวละครตัวนี้ แต่ผมก็คิดได้อยู่สองแบบนะครับ ก็คือทางตัวเกม Netmarble เนี่ยก็อาจจะใส่ในเรื่องของตัวละครอย่างซงจินอูเนี่ยมาให้ตั้งแต่แรกๆแล้ว แล้วให้เราเนี่ยอัปเกรดตัวละครนี้ขึ้นไป เพื่อที่จะสามารถใช้งานได้โหดมากขึ้น เขาอาจจะให้มาในส่วนของตัวละครอย่าง rank E ก่อนก็ได้ แต่ในอีกมุมมองนึงเนี่ยก็ยังมีในส่วนของกาชาไง อาจจะแบบยัดเข้ากาชามาเลย เป็นตัวร่างจักรพรรดิเงา หรือว่าเป็นตัวร่างที่แบบไปลง dungeon rank C อะไรพวกนี้ครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตอนที่ได้ร่างเงาใหม่ๆ ตอนแรกเลยนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าพระเอกเนี่ยจะมาในร่างไหนบ้าง อาจจะเอามาขายหลายร่าง หรือไม่ก็ให้เราเนี่ยอัพตั้งแต่ rank E ไปจนถึง rank S นู่นเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครพระเอกที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีหลายร่างเหลือเกินนะ ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าเราอยากจะเลือกเปิดตัวไหน ถ้าถามผมก็คงจะไปพระเอกนั่นแหละครับ มีอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ แต่ถ้าใครที่แบบเป็น main ตัวละครอื่นด้วยอะไรประมาณนี้ก็สามารถเลือกเปิดได้เลยนะครับ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็มีเทคนิคแล้วก็การเล่นที่มันแตกต่างกันอยู่แล้ว พวกตัวละครสายธนูก็โจมตีเร็วสายแท้งหรือว่าพวกสาย sup หรือว่าจะเป็นพวกสายเวทพวกนี้แต่ละตัวเนี่ยก็ยังมีความสามารถที่แตกต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเลือกหยิบตัวละครตัวไหนเนี่ยก็ต้องดูสถานะตรงนี้ไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของ skill ด้วยเหมือนกันนะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะออก skill ได้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ skill นะ แล้วก็จะมี skill หลบด้วยนะครับ แต่ก็น่าจะขึ้นอยู่กับเรื่องความสามารถเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็น rank ที่สูงขึ้นหน่อยเนี่ยก็จะเก่งขึ้น แน่นอนแหละครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็ยังคงมีให้กันเพียบเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมเก็บตังค์ไว้ให้พร้อมแล้วกันนะครับ ใครที่เป็นสายเติมนะ เติมกระหน่ำแล้วก็เปิดตัวละครกันให้ยับยับไปเลยและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยชูโรงมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาวุธในการโจมตีแล้วก็ในการเล่นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าพวกอาวุธพวกนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้กับตัวละครอื่นได้หรือเปล่า อย่างเช่นพวก Lycan Slayer พวกปืนที่เอาไว้ยิงหรือว่าธนู ดาบใหญ่ หรือว่าจะเป็นในส่วนของคัมภีร์สมุดเวทอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะใช้ได้แค่ตัวพระเอกอย่างโซจินอูหรือเปล่า หรือเราสามารถสลับสับเปลี่ยนให้กับตัวละครอื่นได้ บางตัวที่แบบใช้ธนูอยู่แล้ว ไปลองเปลี่ยนไปใช้ปืนดูบ้างอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ซึ่งก็แน่นอนว่าเรื่องของปืนเนี่ยถ้าจะ drop ออกมาเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของกาชา หรือไม่ก็เป็นการลง dungeon boss แล้วก็หาอุปกรณ์มาสวมใส่เอาแทนนะครับ แต่เรื่องของการใส่อุปกรณ์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ มันมีอยู่แล้วแหละ พวกตัวสีที่ทำให้ค่าอัปเกรดมันสูงขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวระดับ R เอส อาร์ เอส อาร์ ยู อาร์ อาร์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ พวกสีเนี่ยก็จะบ่งบอกชัดเจนเลยว่าตัวอุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยความโหดมันอยู่ในระดับไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะปรับมาหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเดาเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณนี้ เรื่องของรูปแบบการเล่นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์พวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้พวกระยะไกลเนี่ยอัตราการยิงมันก็จะสูงขึ้นยิงเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ยิงได้ไกลมากขึ้น แต่ว่าก็เทียบมากับความแรงแล้วก็ยังคงสู้ในส่วนของดาบใหญ่ หรือไม่ก็พวกดาบที่เป็นมีดสั้นพวกสาย assassin ไม่ได้นะครับ ตัวที่ซงจินอูใช้อะไรพวกเนี้ย หรือจะเป็นคัมภีร์เวทที่เอาออกมาโจมตีก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถสับเปลี่ยนแล้วก็ลองไปเล่นดูได้เกี่ยวกับอุปกรณ์พวกนี้ อีกอย่างนะครับตัวเกมนี้เนี่ยไม่ได้บอกนะว่าเขาออกแบบมาให้เล่นในส่วนของ Single Player หรือว่าจะเป็น Multiplayer หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเล่นกับเพื่อนได้มากแค่ไหนนะ แต่เท่าที่ลองสังเกตดูแล้วเนี่ยระบบการเล่นคนเดียวเนี่ยออกจะเยอะไปซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับในส่วนของคนที่จะเล่นคนเดียวแล้วกำลังมองหาเรื่องของตัวมือถือใหม่หรือว่าอะไรพวกนี้สเปคก็อาจจะยังไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของ iOS Android แล้วก็ พี ซี เนี่ยสามารถเล่นด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับสามแพลตฟอร์มไปเลยนะ ใช้เล่นด้วยกันได้หมดเลย พี ซี นี่ก็คือจะมี Client ส่วนตัวของเขาก็คือในค่าย Netmarble นั่นแหละครับ สามารถไปโหลดแล้วก็ไปรอลงทะเบียนล่วงหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเพจของตัว Solo Leveling เนี่ยเขาก็มีภาษาไทยให้แล้ว แล้วก็มีคนดูแลเพจแล้ว ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเกมเนี่ยก็อีกไม่นานก็ใกล้จะเปิดให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ